วัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับช่องยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดคือเก่าพี่น้อง มีเอฟซีก็ถามเข้ามาหลาย สาวหน้าลาวเจ้าเฮ็ดอีหยัง สาวหน้าลาวมีอาชีพอย่างหนึ่งก็คือเสริมสวยเด้อพี่น้อง เสริมสวยวนไปยามว่าง เฮาก็สิได้มาเปิดร้านมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้สวยแน่ พาไปเฮ็ดนำผู้ป่วยอยู่ มันลำดับเหตุการณ์บ่ทันได้นะพี่น้อง ร้านก็อยู่บ้านเชียงเพ็งนี่ล่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาใช้บริการ สาวหน้าลาวน่ะก็ไปเบิดซุอย่าง เทิงถ่ายคลิปถ่ายหยังละ มุ่นอุ้ยปุ้ยละแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เปิดร้านบัดนี้ สิได้เปิดร้านซุมื้ออยู่ดอกพี่น้อง ต่อไปนี้นะ ช่วงหว่างหั้นนี่ยากหลาย ยากนำคนป่วย เดี๋ยวสิมารังสรรค์ผลงานให้เบิ่งล่ะ ต่อไปนี้สิเริ่มถ่ายคลิป <laughs> ช่วงหว่างหั้นบ่มีอารมณ์สิฮอดสิถ่ายคลิป <laughs> คิดนำแม่หลาย <laughs> กำลังเข้าที่ล่ะพี่น้อง สาวหน้าลาวเปิดร้านมาแล้ว 13 ปี อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่อย่างนี้แหละ ได้อยากมาใช้บริการได้ที่บ้านเชียงเพ็ง ช่างบ้านนอกพี่น้อง งูๆ ปลาๆ แต่ว่าก็ได้เรียนมาอยู่เด้อล่ะ <laughs> บ่เคยคิดว่าเจ้าของสิได้มาเป็นช่างดอกพี่น้อง อนาคตบ่มีไผมองเห็นดอกเนาะ ก็มาเป็นเอาเอง มาเป็นช่างเอาเอง เฮ็ดจั่งใดได้ แม่สาวหน้าลาวก็อาการก็ คันสิว่าดีขึ้นตามลำดับก็ดีอยู่ มื้อเช้านี้หัดให้ลุกนั่งก็นั่งได้โดนขึ้น ก็พยุงนำเล็กน้อย โรคเส้นเลือดสมองมันใช้เวลาแหน่ แต่อย่าไปบั่นทอนผู้ป่วย เว้าง่ายๆ ให้กำลังใจเพิ่น คันสิเว้าไปก็พอตั๋วก็ตั๋วไปจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> ตั๋วไปเพิ่นก็เชื่อเฮา หวัดดีหน่อยแก้ว สวัสดีครับหน่อย
โน่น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  หันใส่กล้องดิ
หน้าบักหน้าคิงอยากมันนี่
ดีครับ นี่ ดีครับ โอ้ย ลูกใครบ่า ลูกใคร วู้
เห็น
ปาก
ไปว่าได้ละแล่นหนีโลด
เออ
บ่อยู่นะ
มีหอยไหม มีหอยไหม อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อละเว็น ของสาวหน้าลาว เฮ็ดผมทะเลาะเงาะแงะวนไป บวกกับดูแลคนป่วยไปนำ ก็ค่อยสิเข้าที่ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวหน้าลาวมาช่วงสองมื้อว่างั้นก็จะเอียงบ่คุ้น หยิบบ่ทันถืก จับบ่ทันถืก อันไหนก็ได้ ฝากเอฟซีมาใช้บริการได้เด้อ ร้านเสริมสวยเสริมเพ็งเด้อพี่น้อง ที่ร้านเดียวเท่านั้นล่ะ โอ้โห เฮาก็ได้กินข้าวว่างั้นล่ะพี่น้องเอ้ย จนสวย ยากหลายก็ได้ สาวหน้าลาวเฮาก็ได้กินข้าวว่างั้น กินข้าวกับป่น ป่นปลาใส่บักเขือเอาเนาะ ใกล้ฮอดมื้อหมอลำแล้ว หมอลำฮอดยามใดก่อน
อะไรนะ อันนั้นยายถุยว่าไปไสอยู่อีเนี่ยกูอยาก
คึกคื้นบ่พี่น้องร้านข่อย
อยู่บ่ที่ลาด มื้ออื่นยังสิไปเบิ่งเรื่องเฮียน
บ่ โอ้ย
สายมา
เรื่องเฮียนอยู่
กลืนน้ำลายไว้ซะก่อนเด้อระยะนี้ว่า
มื้ออื่นอยู่บ้านปลาขาว
หมอลำหยัง
เข้าที่เข้าทางซะก่อน ต้มแล้วบ่เรา
ยัง
โอ้ย
อีว่าไปหา
หมอลำซิ่งตัวเนาะ
คือบ่ต้มมาขายแหน่ ใส่สิไปต้ม
ต้มนั่นเอ้ย ต้มหัวน้อยมันหัวใหญ่นี่
เอาก็เอาหัวน้อยแล้วมาขายอันเป็นต้มนั่น เอาอันเป็นต้ม
ต้มอยู่ได้นี่มันมานี่
เอาอันต้มเด้อ มันบ่มีไผต้ม ก็เอาอันต้มก็หันให้สิดี เจ๊มันมาขายมันแซมพี่น้อง ต่อด้วยย้อมผมจ้า สาวหน้าลาวก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง บ่เหงาดอก บ่อึดแต่ผู้มาหา บ่อึดแต่ผู้เอานั่นนี่มาขายเยอะแยะมากมายก่ายกอง
แสดงว่านั้นมันก็ขึ้นไปต้ม
ไปต้ม บางหั้นบ่ได้ซื้อเพิ่น เพิ่นบ่ต้มมา เพิ่นบ่มีเวลาต้มนะพี่น้อง ถ้าต้มมานี่จั่งสิได้การ ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้า คนกะเริ่มมาเพศมาภัย <laughs> หมอลำหลายตั๊วพี่น้อง แถวบ้านข้อยนี่ ออกพรรษาบ่อึดหม่องไปเต้น สาวหน้าลาวก็สิไป แวบๆ ไป บ่ ให้เพิ่นอยู่ค้ำ อยู่ค้ำแม่ จักสิได้ส่ำใดดอกยาย สิบ่ใจออกก่อนบุนี่ แต่ว่ามันก็บ่ได้อิหยังดอก เพราะว่าซุมเอื้อยก็ซ่อยอยู่ ไว้กับหยังน้อพี่น้อง เอฟซี ถามข่าวถามคราวกันไปซั่นล่ะ สาวหน้าลาวก็ลงมื้อละคลิป ช็อตก็มื้อละสามช็อต สี่ช็อตไปพุ้นล่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ว่างถ่ายหลาย อัปเดตชีวิตประจำวันจั่งซี้ล่ะ พอหมู่บ่ลืม แม่นบ่พี่น้อง คันบ่เห็นสาวหน้าลาวก็ทักมา เพิ่นว่าถามหา คิดฮอด สาวหน้าลาวคือบ่ลงคลิปสู่เบิ่งแหน่ เพิ่นว่า ฝากฝังช่องแหน่เด้อพี่น้อง ยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัด ช่องน้อยๆ บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันพอเดือนเลย บ่ทันใหญ่นำหมู่ <laughs> ช่องน้อยๆ เอาเปาะแอะแปะ ตามประสาคนอึดเวียก ตุลิบ่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็อัปเดตชีวิตประจำวันพอหอมปากหอมคอซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวหน้าลาวสิมาอัปเดต เกี่ยวกับชีวิตอีกนี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังไปกว้างไกลไซเซนดอก เอาอยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเจ้าของนี่ล่ะซะก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า